สวัสดีทุกคนขอต้อนรับช่องไม่ใช่แนวเช่นเคยนะฮะ ก็สถานที่แปลกตาใช่ไหมอ่าทุกคนเรามาทำงานที่มอปัตตานีนะฮะ แล้วก็มาทำงานตรงกับวันที่ Treasure ปล่อยเพลงใหม่พอดีเลยก็คือเพลง I Love You นั่นเองนะ แล้วเราอ่ะตอนแรกเราลำบากใจมากเราเครียดมากว่าแบบ จะได้ถ่าย รีแอค ไหม เพราะว่า เดินทางมานี่แล้วก็ต้องไปลงพื้นที่ไปซ้อมงานอะไรเงี้ยแล้วก็กลัวแบบจะไม่มีเวลาถ่ายกลัวจะเออถ่ายไม่ได้บวกกับแก้มฝนที่ทีม React ที่ถ่ายด้วยกันปกติก็ไม่อยู่ด้วย แล้วก็เรา React คนเดียวก็ไม่รู้มันจะสนุกหรือว่าจะถูกใจเพื่อนๆกันไหมอะไรเงี้ยเนาะก็ อืมเราก็จะทำให้ดีที่สุดตามที่เรา รอ Treasure มานะ เพราะว่า Treasure ก็คือปล่อยมาได้แป๊บเดียวก็ปล่อยเพลงใหม่อีกเนาะอืมก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้างเนาะ ก็เออ ขอโทษสำหรับเสียงรบกวนนิดหน่อยนะ เพราะเราก็อยู่กับเพื่อนเนาะอยู่กับ <laughs> ก็นั่นแหละฮะก็อยู่กับเพื่อนเนาะก็จะอาจจะมีแบบเสียงแปลกๆเล็ดลอดมาบ้างก็อย่าถือสานะฮะ โอเค ฝน <laughs> เสียงนี้ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
เสียงนี้ไม่ได้
มึงฝนตกมากแบบนอนสบายมากอีเอิร์ธไม่อยากรำแล้ว
นอนก่อนนะคืนนี้ไม่ไปละ
ก็ฝน
ตามสบายเลยนะ
อืม ก็เสียงมีเสียงฝนตกนิดหน่อยนะทุกคน อันนี้คงไม่ใช่เสียงฝนแล้วปะ โอเค งั้นเรามา
บรรยากาศมันได้
บรรยากาศมันได้เนาะ
โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่ม react กันเลยนะทุกคน <coughs> กูเปิดเพลงแล้วนะ ขอเวลาสามนาที เอาเพลงสามนาทีเก้าวินะครับเพิ่งเห็น
เออมึงไปเลยเดี๋ยวกูให้มึง
อาซาฮิ น่ารัก โอ้ หล่อหล่อมาก โอ้พี่ซอกผมดำทุกคน อ๋อ เอ้ยน่ารักอ่ะ เออ ท่าน่ารักอะ น้องหวานน่ารักจังอ่ะ เจ๊ยักษ์ อุ้ย เต้นในน้ำด้วยอ่ะ เอ้ย เดี๋ยว ผู้หญิงคนนั้นคือใคร อ๋อ คือเราเอง <laughs> ทุกคนก็จบไปแล้วกับเพลงนี้ I love you ขอฟังอีกรอบแล้วกันเนาะ ว่าเสียงฝนมันกลบหมดเลยอะ พี่หวานน่ารักจัง อุ้ยฮารุโตะ ได้มากเลยอะ ก็ทุกคนเพลงนี้มันก็ เออเหมือนจะเป็นเพลงแบบ น่ารักน่ารักสดใสใช่ป่ะ แต่ว่าพอถึงท่อนฮุกก็เออตื้นเหมือนกัน พอถึงท่อนท้ายก็ตื้นเหมือนกัน แล้วก็เหมือนกับว่า M/V เนี่ย คือมันเห็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเห็น ภาพต่างจากเพลงที่แล้วอ่ะ แบบเพลงที่แล้วใช่ป่ะ เรากรี๊ดฮารุโตะกัน เรากรี๊ดเอ่อ เอ่อยุนแจฮยอกของเรานะฮะ ก็เหมือนกับว่าเหมือนกับเราไปโฟกัสอยู่ตรงนั้น ก็คนอื่นก็น่ารักหล่อปกติ แต่ว่าเหมือนกับ เอ็ม วี เนี้ยเราแบบเรามองไปที่น้องหวานอะเออแบบรู้สึกว่าน้องหวานน่ารักน่ารักมากเลยอะเหมือนจะโดนตก เราสามารถมีเมนมากกว่าหนึ่งคนได้ปะ <laughs> ก็ได้เลยเนาะสำหรับการรีการคำครั้งนี้ถ้าเรารีแอคเอ่อไม่ดีหรือรีแอคห้วนไปเราก็ขอโทษด้วยนะ แต่คือเราก็อยากทำไงคือแบบเราก็ทำครั้งแรกมาแล้ว เราก็ต้องทำครั้งต่อๆไปอะเนาะถึงแม้จะไม่มีเพื่อนๆมาเราก็ต้องทำนี่ก็คือแบบอดทนรอดูเลยนะเนี่ยเออก็ประมาณนั้นเนาะทุกคน ช่วงนี้เราก็ เออทุกคนเราจะมาอัปเดตชีวิตช่วงนี้นิดนึงก็คือว่าตอนนี้เราอยู่ปีสามเทอมหนึ่งใช่ไหมแล้วเราก็ค่อนข้างที่จะเรียนหนักเลย คือเรามีโปรเจกต์ที่ต้องทำละครบ้างเออวิจัยบ้างเล่นโขนบ้างอะไรเงี้ยซึ่งมันก็ทำให้เราต้องใช้เวลาทุกๆวันในการซ้อมฝึกซ้อมอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบไม่ค่อยมีเวลาถ่ายคลิปเลยอะเหมือนกับ react หรือว่าคลิป vlog หรือคลิปต่างๆอะไรเงี้ยคือเราแทบจะไม่ได้มีเวลาทำเพราะเราเป็นคนตัดต่อเราเป็นคนทำอะไรเงี้ยคนเดียวไงเราก็เลยแบบค่อนข้างเหนื่อยจากการเรียนมาแล้วเราก็เลยจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังว่าถ้าเออช่วงนี้เราหายไปก็เรางานหนักจริงๆอะเนาะก็ฝากไว้ด้วยนะฮะก็อย่าเพิ่งหายกันไปไหนเนาะอืมคือแบบเหนื่อยเหนื่อยมากเลยอะถ้าแบบคนที่เข้าใจก็น่าจะเข้าใจโอเค ทุกคนอย่าลืมไปฟังเพลง I Love You ของ Treasure นะฮะ คือเพลงดีมาก น่ารักมากทุกคนเลย ถ้าเราพูดไม่หมดทุกคนก็ขออภัยด้วยนะฮะ อืม ก็โอเค วันนี้ไปแล้วนะฮะ บ๊ายบาย <coughs> ก็ทุกคนอยากดูอยากดู vlog ตอนเราทำละครปะคือเราอะทำละครเวทีเว้ย แล้วเราเป็นผู้กำกับเนี่ย เออ ทุกคนอยากดูแบบ vlog ไหมว่าแบบ vlog เออกว่าจะเป็นละครเวทีเงี้ย เออ ค่อยว่ากันเนาะ ถ้าใครอยากดูก็บวกหนึ่งมา <laughs> โอ้ยทำเหมือนยูทูบเบอร์ชื่อดัง เออ โอเค ไปแล้ว